คำถามคือถ้าได้ indicator 2ตัวนี้ไปแล้วจะใช้ตัวไหนดีในการนำเทรดเราจะเลือก indicator ตัวไหนที่เอาไปใช้ในการเข้าเทรดคำตอบก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะเอามาใช้งานร่วมกันได้เลย แต่สิ่งสำคัญก็คือถ้าได้ไปแล้วเราต้องไปศึกษาไปเรียนรู้เรื่องของเส้น indicator ของแต่ละชุดก่อน อย่างชุดที่1เนี่ยถ้าเราได้ไปนะเราก็ไปศึกษาก่อนว่า indicator ชุดเนี่ยมันมีหน้าที่ในการทำงานยังไง แล้วก็ใช้ในการดูหาจุดสวิงในการเข้าเทรดหรือมีหน้าที่ให้เราดูสัญญาณยังไงนะครับในการเข้าเทรดมีความสำคัญในการดูจุดเข้าเทรดยังไง ให้เราไปศึกษาดูก่อนนะหลังจากศึกษาชุดนี้จบแล้วเราเข้าใจแล้วว่าชุดนี้เอาไว้ดูอะไร เราก็ไปดูชุดที่ 2 ชุด 2 ก็เราก็ไปดูนะแต่ละเส้นมันมีหน้าที่ยังไง แล้วก็กราฟวิ่งแบบนี้ indicator วิ่งแบบนี้ เราจะมองหน้าเทรดเป็นยังไง การหา swing trade เราจะหาด้วย indicator ตัวนี้ยังไง มีเงื่อนไขในการเข้าเทรดยังไงบ้าง อันนี้ถ้าเราได้ไปเราก็ไปศึกษาเส้น indicator ทั้งหมดนี้ให้เข้าใจก่อน คือ 2 ตัวที่ได้ไปเนี่ยไปศึกษาให้เข้าใจก่อนว่ามันมีหน้าที่ในการทำงานยังไง เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เอามาใช้ด้วยกันได้เลยนะครับคำถามที่ว่าจะใช้ตัวไหนดี เราก็มาใช้ด้วยกันเลยนะครับ อาจจะเปิด indicator 2ตัวนี้อยู่ในหน้าเทรดเดียวกันแบบนี้เลยก็ได้ ถ้าเปิดร่วมกันแบบนี้ให้เพื่อนๆไปตั้งค่าของตัว Swing Trade ตัวที่ 1 นะ แล้วไปที่รูปแบบให้ไปติ๊กเหลือแค่ 3 ช่องนี้พอนะครับ จากนั้นเราจะได้สัญญาณแบบนี้เป็นเส้น borderline trend นะ เอามาใช้กับตัวของ swing trade อ่านโครงสร้างของชุดแรง buy แรง sell เอามาใช้ร่วมกันก็เอามาใช้ทำหน้าที่อะไร เอามาใช้ในการทำหน้าที่ในการดูเทรนนั่นเองนะครับของเส้น borderline trend นะชุดนี้จากชุดปกติเราจะใช้ในการอ่านเทรนใช่ไหมว่าเส้นสีขาวถ้าเบรกเส้นสีเหลืองได้ทะลุเส้นสีเหลืองได้มาอยู่ข้างล่างเส้นสีเหลืองบ่งบอกว่าสวิงชุดต่อไปที่เราจะเข้าเทรดให้โฟกัสหน้า sell ถ้าเส้นสีขาวทะลุเส้นสีเหลืองขึ้นมาได้บ่งบอกว่าชุดสวิงต่อไปให้โฟกัสเข้าเทรดออเดอร์ buy อันนี้คือหน้าที่ในชุดปกติ แต่ถ้าเรามารวมด้วยกันแบบนี้เราจะใช้ชุดเส้น borderline เส้นตรงกลางนะก็คือถ้าเส้น borderline เส้นตรงกลางมันทะลุเส้น borderline เส้นสีเหลืองได้ ลงมาข้างล่างบ่งบอกว่าชุดสวิงต่อไปเป็นชุดสวิงให้เราโฟกัสเข้าเทรดออเดอร์ sell ถ้ามันทะลุเส้น borderline เส้นสีเหลืองมาได้ และเส้นสีขาวอยู่ข้างบน ทะลุขึ้นมาข้างบนได้บ่งบอกว่าชุดสวิงต่อไปให้เรามองเป็น swing trade หน้า buy อันนี้เรามาใช้ร่วมกันแบบนี้ พอเราศึกษาชุดโครงสร้างของ indicator สัญญาณเส้น indicator ทั้งหมดทั้ง 2 ตัวได้ครบหมดแล้วเนี่ยเราเอามารวมด้วยกันก็จะได้หน้าเทรดแบบนี้ แล้วเราก็มาหาสวิงในการเทรดอย่างเช่นชุดสวิงนี้ เงื่อนไขในการเข้าเทรดก็คือรอให้เส้น borderline มันเอียงฝั่งขาลงก่อนใช่ไหมชุดก่อนหน้านี้เป็นชุดของเข่านะชุดสวิงเนี่ยเป็นชุดเข่าเทราคาลงมาเห็นไหมครับเส้น borderline มันก็เอียงฝั่งขาลงมากกว่าฝั่งขา buy ใช่ไหมเสร็จแล้วเราดูเส้นแรงซื้อแรงขายจากที่มันอยู่ข้างในมันก็ทะลุออกมาอยู่ข้างนอกของเส้น borderline ส่วนเส้นแรงซื้อแรงขายเส้นสีแดงเส้นเล็กจากที่มันอยู่ข้างนอกมันก็ย่อเข้ามาข้างในเงื่อนไขในการเข้าเทรด order sell ก็คือเรารอให้เส้นสีแดงเส้นเล็กจากที่มันอยู่ข้างในรอให้มันทะลุกลับเข้าไปข้างนอกของเส้น borderline ได้รอสัญญาณในการกลับตัวแล้วเข้าเทรดใช่ไหมขณะเดียวกันเราดูเส้นเทรนนะครับเส้น borderline เส้นกลางกำลังจะวิ่งตัดเส้นสีเหลืองได้บ่งบอกว่าชุดสวิงเนี่ย มีโอกาสที่จะลงได้ตามแรงของสวิงชุดแรงเข่าที่มันสร้างให้เราเห็นก่อนหน้านี้เราก็ตี trend line ไปเงื่อนไขในการเข้าเทรดมาครบเราก็เข้าเทรด order sell โดยรอให้มันเบรกเส้น trend line แล้วก็วางชุดออเดอร์เข้าเทรด แบบนี้ SL 500 TP 1,000 จุดแล้วถ้ามาชุดนี้เราจะเข้าเทรด order sell ไหมเราก็สามารถเข้าเทรดได้เหมือนกันแต่ให้ไปดูชุดของ Swing Zigzag ก่อนนะว่าชุดนี้มันวิ่งมาชุดเดียวหรือว่ามันเป็นการวิ่งเป็นซิกแซก2ชุดถ้าวิ่งเป็นสวิง2ชุดเนี่ยส่วนตัวแล้วจะไม่เข้าเทรดแต่ทุกคนจะเอาไปเข้าเทรดก็ได้แต่มีความเสี่ยงสูงหน่อยแต่ถ้ามันวิ่งจบด้วยชุดเดียวเนี่ยเราจะเข้าเทรดถ้าเข้าเทรดชุดนี้เงื่อนไขในการเข้าเทรดก็คือเส้น borderline เอียงฝั่งขาลงแล้วก็เส้นตรงกลางทะลุเส้น borderline trend สีเหลืองได้ใช่ไหมบ่งบอกว่าให้เราโฟกัสเข้าเทรดฝั่งไหนฝั่ง sell ใช่ไหมเสร็จแล้วหลังจากที่เส้นสีแดงเนี่ยมันอยู่ข้างในเส้น borderline ตอนนี้ทะลุเบรกออกไปข้างนอกได้เส้นแรงซื้อแรงขายมันอยู่ข้างนอกใช่ไหมชุดในการเข้าเทรดนี้มีสิ่งที่เราสังเกตนะครับก็คือดูเส้นแรงซื้อแรงขายข้างล่างมันเกิดการเกิด divergence ของเส้น indicator ดูเส้นสีเขียวนะดูชุดนี้มันวิ่งทำ higher high ก่อนชุดนี้ได้ใช่ไหมครับมันยกตัวขึ้นเห็นไหม แต่เส้นสีแดงเนี่ยเส้นใหญ่มันยังไม่สามารถที่จะวิ่งทะลุ แนว higher high ชุดก่อนหน้าที่มันสร้างได้เห็นไหมครับ บ่งบอกถึงสัญญาณของการเกิดความขัดแย้งกันของราคาแรงซื้อแรงขายหรือที่เราเรียกว่า divergence ของ indicator ชุดนี้เราก็ใช้เป็นชุดโฟกัสเข้าเทรด order sell ได้เหมือนกันส่วนเงื่อนไขในชุดปกติก็มาครบแล้วเราก็ตี trend line ขึ้นไปตีโดยชุดนี้เลยก็ได้จากนั้น break trend line ลงมาเป็นชุดในการเข้าเทรดที่ไม่ค่อยสวยแต่สัญญาณ indicator มีบอกให้เห็นอยู่ว่ากราฟมีโอกาสที่จะลงต่อได้เราก็เปิดออเดอร์ตามแล้วก็ชุดสวิงของ borderline trend เนี่ยกับชุด borderline ของ swing trade มันอยู่ในชุดเดียวกันเห็นไหมครับบ่งบอกว่าชุดที่เราเข้าเทรดเนี่ยอาจจะเป็นการพักตัวเพื่อลงต่อก็ได้หรืออาจจะเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อก็ได้เราไม่รู้แต่ว่า indicator มันบอกว่ามีโอกาสที่พักตัวแล้วลงต่อเราก็เข้าเทรดตามสัญญาณเงื่อนไขในการเข้าเทรดของ อินดิเคเตอร์ที่มันส่งออกมา เสร็จแล้วเป็นไงเห็นไหมครับ เกือบที่จะโดน SL นะ แต่ก็ไม่โดน แล้วก็เทลงมาตามแรง sell ที่ Indicator บอก อันนี้คือการใช้ Indicator ร่วมกันนะครับ หลังจากที่พวกเราไปศึกษาเส้นการทำงานของแต่ละชุด Indicator ครบหมดแล้ว เราก็เอามารวมกันแล้วก็ใช้งานร่วมกันได้เลย ชุดนี้ล่ะ ชุดนี้ก็เราก็ดูเงื่อนไขในการเข้าเทรด ดูเส้น borderline นะครับ มันเบรกทะลุเส้นของสีเหลืองนี้ลงมาได้ บ่งบอกถึงหน้าเทรดก็คือให้โฟกัสเข้าเทรด order sell เป็นหลักใช่ไหม เงื่อนไขในการเข้าเทรดของชุด swing trade ก็คือ ดูเส้น borderline สีขาว มันเอียงมาฝั่งขาลงใช่ไหม ดูเส้นแรงซื้อแรงขาย 2 เส้นนี้อยู่นอกเส้น borderline ได้ แล้วก็มันก็ลงมาทำเป็น lower low ได้เหมือนกัน ตามแรงของราคาที่มันเทลงมา มันก็สร้าง lower low บอกว่าชุดนี้มีโอกาสสูงที่กราฟจะลงต่อไปได้นะ เงื่อนไขในการเข้าเทรดก็มาครบนะครับ รอให้เส้น borderline เส้นสีแดงเส้นเล็กจากที่อยู่ข้างในร้อยมันเบรกทะลุเส้น borderline ข้างบนนี้ออกไปได้ก่อน หลังจากนั้นเกิดสัญญาณกลับตัว เราก็ค่อยไปโฟกัสหาจุดเข้าเทรดก็จะตี trend line ก็ได้นะครับ ตีในโซนนี้ แต่รอให้จบด้วยการปิดแท่งสีแดงนี้ก่อน พอเบรกปึ๊กเราก็วางออเดอร์ sell ลงมา เงื่อนไขในการเข้าเทรดก็เหมือนเดิมนะครับ SL 500 TP 1000 จุด เงื่อนไขในการเข้าเทรด 3 ชุดนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็คือดูเส้น borderline ใช่ไหม ดูเส้นแรงซื้อแรงขาย แล้วก็ดูการเบรกของเส้นสีแดงเส้นเล็กนี้ออก มีสัญญาณในการเข้าเทรดตี trend line แล้วก็เบรกได้ก็เข้า sell ลงมา SL 500 TP 1000 จุด นี่กราฟมันก็จะย่อลงมาตามนี้ ส่วนชุดต่อไปจะเข้าเทรดไหมถ้ามันมีเนี่ยส่วนตัวผมจะไม่เข้าเทรดแล้วนะชุดนี้ เพราะอะไร เพราะสัญญาณของเส้น borderline สีขาวเนี่ยกับชุดเส้น borderline สีเหลืองเนี่ยมันเริ่มจะห่างกันแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นชุดการเข้าเทรดเป็นชุดที่ 3 แล้ว ผมบอกว่าความเสี่ยงมันสูงขึ้นนะครับ ก็เลยเลือกที่จะไม่เข้าเทรดเนาะในชุดสวิงนี้ ใครจะเข้าเทรดได้ไหมได้ แต่ต้องระวังหน่อยนะครับ มีโอกาสที่กราฟจะกลับตัวหรือพักตัวได้ในชุดนี้ อันนี้ก็เป็นการตอบคำถามของคนที่ได้ indicator ไปเนาะว่าถ้าได้ 2 ตัวนี้ไปแล้วจะเริ่มต้นในการใช้ตัวไหนดี ก็ต้องบอกว่าสามารถใช้ 2 ตัวร่วมกันได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องไปศึกษาชุดการทำงานของ Indicator แต่ละชุดก่อนว่ามันมีหน้าที่ในการทำงานยังไง แล้วก็เส้น Indicator ในแต่ละเส้นมันทำหน้าที่ยังไง ไปศึกษาเสร็จแล้วเราก็เอา 2 ตัวนี้มาจับรวมกัน แล้วก็ตั้งค่าตามที่ผมบอก จากนั้นก็เข้าเทรดตามเงื่อนไข ของ indicator ตามโครงสร้างของราคาที่ผมแชร์ไว้ให้นั่นแหละ ก็สามารถนำมาใช้ในการเข้าเทรดส่วนเพื่อนๆที่มีระบบเทรดที่ดีอยู่แล้วนะครับ เป็นมือเก่าแล้วนะ มีระบบเทรดที่สามารถสร้างกำไรได้แล้ว เราก็สามารถเอาชุด indicator นี้ไปดูประกอบโครงสร้างของราคาได้นะ บางทีเพื่อนๆมีโครงสร้างมีระบบเทรดที่ดีอยู่แล้ว แต่บางทีอาจจะเข้าเทรดสวนเทรนด์แล้วก็แพ้ เพื่อนๆอาจจะเอาโครงสร้างของราคา indicator ตัวนี้ไปดูประกอบ แล้วก็ไปเทรดให้ถูกหน้าเทรดของมันก็ได้นะ อาจจะทำให้จุดเข้าเทรดคมขึ้น แล้วก็เพิ่มกำไรให้เพื่อนๆได้มากขึ้นก็ได้ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะ